สวัสดีครับ พบกับ JohnLenGame และนี่คือเกม Rosenkreuz Stilette สักอย่างนะครับ เป็นเกมจากญี่ปุ่นนะครับ บางคนก็เรียกว่าเป็นเกม ร็อคแมนโมเอะนะครับ โมเอะเป็นไงก็ถ้าใครไม่รู้ก็ไปถาม Google นะครับ แต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็คงจะรู้อยู่แล้วมั้ง นี่ก็จะจะเห็นว่าตัวละครจะแบบแบบโมเอะครับ เป็นสาวน้อยสาวจีนะครับ อืม อ่าแต่จากการลองเล่นมาแล้วช่วงหนึ่งนะครับ ไม่เคยชนะสักบอสเลยนะครับ บอกตรงๆครับยากครับ อ่า อาจจะมือมือมือตกนะครับ ไม่ได้เล่นเกมแนว สอง ดี นานนะครับ ชึบ เห็นว่ามีชาร์จพลังครับยิง ครับเหมือน มันล็อกแมนเดะเลยนะครับ ชุบ ยิงไดโนเสาร์นะครับ ชุบชุบแหมมันถ้าใครเคยเล่นล็อกแมนนี้จะคุ้นๆนะครับ มันจะมันเหมือนกันนะครับ มีสไลด์นะครับ มีโดดยิงเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าตัวละครมันจะน่ารักน่ารักนิดนึงนะครับ โมเอะโมเอะใช่ มัวแต่พูดนะครับ เดี๋ยวผมจะตายนะเอานะครับ อืม อันนี้เราก็จริงๆเราไม่ต้องฆ่าหมดก็ได้นะครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนเกม shooting นะครับ ถ้าเกม shooting นี่ผมฆ่าเรียบนะครับ โอ้โหอ้าวโดนนะครับ อันนี้แน่นอนครับลงไฟไปนี่เรียบร้อยครับ ไม่กระรอกนะครับ จิบ จิบจิบ อันนี้มีเติมเลือดให้นะครับ โอ้ตรงนี้กระตุกนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ มีบางทีมีกระตุกก็ไม่ต้องแปลกใจครับ บางทีตัวเกมอาจจะไม่ไม่ค่อย support กับ ตัว Windows นี้เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะเพราะว่าเปิดโปรแกรมอัดไปด้วยมันก็เลย อืดๆเป็นพักๆนะครับ แล้วตอนจริงตอนนี้ผมก็ดาวน์โหลดเกมอยู่ด้วย จาก Steam นะครับผม ชิปชิป ตกไปก็ตายแน่นอนนะครับ นี่ก็มีไดโนเสาร์เป็นมาตรฐานนะ ด่านจริงๆผมว่าด่านนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ หลังจากลองเล่นมาหลายด่าน เอาเจ็ดเจ็ดลบกัน นี่แน่นี่แน่นะครับ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ มันพันอะไรก็ไม่รู้ นี่ สไลด์หลบไม่ได้กินหรอกอืมนี่นี่ถือแน่นอนครับห้องห้องบอสครับเจอประตูอย่างนี้ เรามาเก็บบอสกันนะครับ จะ ลงมาแล้วนะครับโมเอะหัวแดงนะครับ Twin Tail นะครับ สอยเลยจุดมันสุดยอด โอ้ชุบชุบ ชุบ ชุบชุบชุบ ชุบชุบ ชุบ สุดยอด สเต็ปเทพ จริงๆยอมรับว่าเล่นมา สามสี่ วันนี้ยังไม่เคยชนะสักทีนะครับ ก็ไม่รู้วันนี้จะชนะหรือเปล่าแต่ดูจากเลือดแล้ว มีโอกาสครับมีโอกาส โอ้โหนี่ไม่หลงไม่หลบเลยนะนี่แลกกันเลยนะครับยิงแลกกันเลยครับเล่นเป็นเกม shooting เลยนะครับ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ท่าใหม่มานะครับซึ่งแน่นอนว่าท่าใหม่ก็เอาไป ปราบบอสตัวใหม่นั่นเองนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้ท่าที่ได้มานี่จะไปปรับบอสไหนนะครับยังไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยนะครับคือเล่นสด อ่าเกมนี้จะมีระบบ save นะครับเป็นแบบที่เห็นนะครับ คือเราต้องจำไอ้เม็ดละมุดแดงๆนะครับ แล้วก็พอ ไปโหลดเขาหน้าเราก็ เอาเม็ดละมุดนี่ไปใส่ตามช่องนะครับเป็นระบบ save เกมแบบเก่านะครับถ้าใครถ้าใครทันนะครับ เกมนี้ผมก็รีวิวเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ